ปริมาณน้ำในแม่น้ำยมยังถือว่าวิกฤตนะคะแล้วก็เอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่จังหวัดสุโขทัยทีมข่าว Bird's Eye News คุณรัตยาเรืองขจรนะคะจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจดูสถานการณ์ล่าสุดค่ะ
ทีมข่าว Bird's Eye News บินสำรวจดูสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดสุโขทัยล่าสุดนะคะ ที่ถูกน้ำจากแม่น้ำยมไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่เป็นวงกว้าง จนถึงณขณะนี้สถานการณ์ก็ยังไม่คลี่คลาย แม้ว่าจะมีความพยายามในการหาทางอุดรอยรั่วของน้ำแต่ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นผลเท่าใดนักค่ะ นี่คือถุงกระสอบทรายขนาดใหญ่หรือบิ๊กแบ็กหนักถุงละกว่าหนึ่งตัน ถูกนำมาวางขวางทางน้ำไว้นะคะท่ามกลางกระแสน้ำที่เชี่ยวกราด ที่ทางเทศบาลเมืองสุโขทัยธานีเร่งนำมาวางเพื่ออุดรอยกัดเซาะของกระแสน้ำจากแม่น้ำยม ที่น้ำปริมาณมหาศาลได้ไหลทะลักเข้าท่วมเขตเทศบาลเมืองตั้งแต่เมื่อคืน ล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่เร่งนำกระสอบทรายยักษ์มาอุดรอยรั่วอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะ มีความพยายามนำเครื่องจักรขนาดใหญ่มาใช้ ตั้งเป้าวางให้ได้หนึ่งร้อยถุง แต่อุปสรรคสำคัญในตอนนี้คือเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอย่างยากลำบาก เพราะตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างแคบทำให้วางบิ๊กแบ็กและลำเลียงบิ๊กแบ็กได้อย่างยาก ตอนนี้นะคะล่าสุดวางได้เพียง ห้าสิบ ลูก และอย่างที่เห็นด้านล่างนะคะ ว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังคงทำงานกันอย่างต่อเนื่อง แต่ดูเหมือนว่าความพยายามในการหยุดน้ำนะคะ ไม่เป็นผลเท่าใดนักค่ะ เพราะน้ำยังคงไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง วิธีนี้ทำได้เพียงชะลอน้ำไว้เท่านั้นค่ะ เขตเทศบาลเมืองสุโขทัยธานีนะคะ ที่ถูกน้ำไหลทะลักเข้าท่วมถือว่าเป็นเขตเศรษฐกิจ เป็นย่านร้านค้าจะเห็นว่ายังคงมีน้ำท่วมสูง ห้าสิบเซนติเมตรถึง หนึ่ง เมตร ตอนนี้นะคะเห็นว่าชาวบ้านก็เริ่มนำเรือมาใช้สัญจรไปมาแล้ว ร้านค้ารวมทั้งโรงเรียนต่างๆ ก็ต้องปิดตัวลงค่ะ เมืองที่เคยคึกคักตอนนี้ก็เงียบอย่างที่เห็นค่ะ ล่าสุดระดับน้ำที่แม่น้ำยมสูง หกจุดแปดศูนย์ เมตร ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ยังรับได้อยู่นะคะ จุดที่วิกฤตน้ำของแม่น้ำยมจะต้องสูง เจ็ดจุดสองศูนย์ เมตร แต่ก็ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดค่ะ เพราะว่าตอนนี้น้ำจากแพร่และพิจิตรก็กำลังไหลเข้ามาสมทบในอีก หนึ่งถึงสอง วันนี้